สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็เราจะไปวิเคราะห์บอล ยูฟ่ายูโรป้าแชมเปี้ยนลีกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ที่2นะครับคู่แรกก็เป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์บอลนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับนัดที่2นะครับนัดแรกนะครับ ไลป์ซิกนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโซเซียดาดนะครับก็เสมอกันไป 2-2 นะครับเป็นบอลที่ไม่เคยเจอกันนะครับแต่ว่ามาเจอกันในยูโรป้านัดแรกนะครับก็เสมอกันไป 2-2 นะครับวันนี้นะครับโซเซียดาดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไลป์ซิกบ้างนะครับ เราจะไปดูสถิติก่อนนะครับ สถิติของโซเซียดาดนะครับแข่งในลีก 24 นัดนะครับชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 6 นะครับได้ 24 เสีย 25 นะครับ ก็ผลงานก็อยู่เป็นบอลต้นตารางนะครับอยู่อันดับ 7 นะครับ ส่วนไลป์ซิกนะครับก็แข่ง 23 ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับได้ 49 เสีย 28 นะครับมี 37 แต้มนะครับอยู่อันดับ 4 นะครับเป็นบอลต้นตารางของเยอรมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู line up นักเตะก่อนนะครับ วันนี้นะครับเจ้าบ้านก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็ผลงานของเขานะครับก็นัดล่าสุดแพ้ให้บินเบาไปถึง 4-0 นะครับไปเยือนบินเบานะครับนัดนี้ก็คงต้องการ ที่จะเข้ารอบนะครับต้องใช้ผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดแน่นอนนะครับ ส่วนไลป์ซิกนะครับก็มาในแผน 3-4-1-2 นะครับก็วันนี้ก็ต้องอัดผู้เล่นตัวจริงเหมือนกันนะครับต้องการเข้ารอบเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าโซเซียดาดนะครับนัดล่าสุดนะครับก็แพ้ให้บินเบาไปถึง 4-0 นะครับจาก 5 เกมของเขานะครับ ชัยชนะของเขามีแค่นัดเดียวนะครับ ก็เป็นบอลเสมอแล้วก็แพ้ถึง 2 นัดนะครับ เราจะไปดูทางฝั่งไลป์ซิกนะครับ ไลป์ซิกนะครับก็เป็นบอลที่ชนะมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนครับ ชนะมา 3 นัดนะครับเสมอ 1 นะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ แพ้ก็สมควรนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเขาเป็นบอล ดีกรีแชมป์อยู่แล้วนะครับแพ้ 3-2 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่คู่ไลป์ซิกนะครับ อยู่ราคาเสมอไลป์ซิกนะครับ ถือว่าเป็นบอลที่ได้ใจนะครับชนะมานัดล่าสุดมาด้วยนะครับแถมชนะเยอะกว่าโซเซดัดนะครับโซเซดัด5 นัดนะครับเขาชนะแค่นัดเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับคู่ที่2ฟันธงให้อยู่ไลป์ซิกนะครับราคาเสมอนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ